การยิงฟรีคิกคือหนึ่งในความท้าทายของนักเตะทั่วโลกที่เลือกจะเดินทางสายเซตพีซและหนึ่งในคนที่เชี่ยวชาญไม่แพ้ใครคงหนีไม่พ้นเดวิดเบ็คแฮมผู้สร้างตำนานจากการปั่นโค้งสุดโด่งดังตลอด ยี่สิบ ปีที่ค้าแข้งแต่วันนี้กลับมีชายหนุ่มชาวอังกฤษคนหนึ่งทำให้เราหวนกลับไปนึกถึงป๋าเบ็คครั้งที่ยังรุ่งเรืองด้วยความละม้ายคล้ายกันราวกับถอดก๊อปปี้กันมาวันนี้ทีมงาน FootballMax จึงจะขอพาทุกท่านไปตามหาคำตอบกันว่าทำไมฟรีคิกของเจมส์วอร์ดพราวถึงทำให้เรานึกถึงเดวิดเบ็คแฮมได้มากขนาดนี้ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคอนเทนต์ฟุตบอลอัดแน่นจากทีมงาน FootballMax ด้วยนะครับเจมส์วอร์ดพราวเป็นที่รู้จักอย่างรวดเร็วในฐานะแข้งผู้เชี่ยวชาญการยิงฟรีคิกในพรีเมียร์ลีกซึ่งต้องบอกตามตรงว่ามันไม่เกิดขึ้นมานานแล้วและตั้งแต่ที่เดวิดเบ็คแฮมเก็บข้าวของย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดถึงแม้ว่าตามความเป็นจริงแล้วลีกสูงสุดแดนผู้ดีจะไม่เคยขาดนักเตะที่เล่นลูกเซตพีซได้สุดฉมังอย่างเช่นคริสเตียโนโรนัลโดดิดิเย่ ดร็อกบา แกเรตเบลกิลฟี่ซิกุสันและคริสเตียนอีริกเซนที่เราต่างรู้ดีว่าคนเหล่านี้โคตรอันตรายยามได้ลองหวดข้ามกำแพงจากพื้นที่ทำการของพวกเขาแต่สิ่งที่หายไปจริงๆก็คือการยิงแบบไซด์โค้งเสียบมุมซ้ายเสียบมุมขวาที่เป็นเครื่องหมายการค้าของเดวิดเบ็คแฮมผู้ที่ทำให้ผู้รักษาประตูหลายคนที่เผชิญหน้าถึงกับยอมแพ้พังพาบตั้งแต่เห็นบอลพุ่งเหนือกำแพงและโค้งมุดได้ดั่งใจไม่เว้นแม้แต่นายด่านระดับโลกต่างก็พาเหรดโดนป๋าเบ็คส่องประตูมาแล้วนักต่อนักนักเตะคนอื่นๆที่เชี่ยวชาญในอังกฤษยุคต่อมามีสไตล์การยิงที่แตกต่างกันออกไปอย่างเกเรตเบลที่พยายามจะอัดบอลให้เปลี่ยนทางให้มากที่สุดหรือดีดิเย่ ดร็อกบาที่พยายามจะซัดเต็มข้อลอดเต็มแข้งให้เสยเพดานตะข่ายอีกทั้งยังมีแข้งในลีกอื่นๆอย่างโรเบโตคาร์ลอสและจูนิโยแปนนัมบูกาโนที่มีเทคนิคแตกต่างกันออกไปบอกตามตรงว่าไม่มีใครทำให้เราตราตรึงได้เท่ากับฟรีคิกของเบ็คแฮมมันคือฟรีคิกที่แฝงไปด้วยศิลปะและความเฉียบคมจากการฝึกซ้อมตลอดอาชีพการค้าแข้ง และสิ่งที่เด็กหนุ่มจากพอร์ตสมัธแสดงให้เราเห็นณวิลล่าพาร์คเมื่อวันอาทิตย์ที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันยี่สิบ เป็นการกระตุ้นให้แฟนบอลทั่วโลกได้กลับมาเห็นการยิงวิถีโค้งที่แฝงไปด้วยน้ำหนักพอเหมาะพอเจาะราวกับดูเดวิดเบ็คแฮมปั่นโค้งในพรีเมียร์ลีกก็ไม่ปานครั้งหนึ่งเจมส์เคยให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวกรณีที่เปรียบเทียบเขากับเดวิดเบ็คแฮมพอผมรู้ว่ามีคนเปรียบเทียบผมกับเขาผมรู้สึกดีมากๆเลยครับมันเป็นเกียรติอันสูงสุดเท่าที่ผมจะได้รับเลยเขาเป็นฮีโร่ในวัยเด็กของผมเขาเป็นคนที่ทำให้ผมยึดถือเป็นแบบอย่างในเรื่องของการเล่นลูกเซตพีซและการจ่ายบอลผมมักจะฝึกนอกเวลาหลังซ้อมเสร็จเป็นกิจวัตรเคล็ดลับสำคัญที่วอร์ดพราวเคยบอกกับมิเรอร์สื่อดังแดนผู้ดีว่าเขาทำอย่างไรถึงสามารถเลียนแบบวิถีโค้งแบบเบ็คแฮมได้แต่คำตอบนั้นมันไม่ได้มีเทคนิคอะไรมากมายเขาบอกว่าเขาถือเคล็ดทุกครั้งก่อนจะยิงต้องนำบอลไปเด้งพื้นก่อนสองครั้งและวางบอลให้โลโก้ของมันเงยขึ้นฟ้าส่วนตัวเขาจะถอยไปสี่ก้าวและวิ่งเข้ามาสับเท้าเล็กน้อยก่อนจะบรรจงยิงออกไปโดยเขาจะไม่มีทางยิงบอลไปตรงกลางอย่างแน่นอนเขาอยากที่จะทำให้มันโค้งหนีผู้รักษาประตูให้ได้มากที่สุดอย่างที่ทราบกันว่าการยิงแบบเบ็คแฮมนั้นมันยากเพราะมีเพียงป๋าคนเดียวที่ทำมันได้เพราะฉะนั้นวอร์ดพราวจึงต้องใช้การเอี้ยวตัวที่มากกว่าเพื่อเป็นการเสริมพลังให้ลูกบอลโค้งและแรงมากกว่าเดิมจนบังเกิดเป็นประตูสุดสวยงามในพรีเมียร์ลีกถึงตอนนี้ก็แปดลูกเข้าไปแล้วที่วอร์ดพราวยิงได้โดยตามหลังผู้นำเบอร์หนึ่งในชาร์ตแข้งที่ยิงฟรีคิกมากที่สุดในลีกอย่างเดวิดเบ็คแฮมอยู่สิบลูกความเหมือนกันของเจมส์และเบ็คแฮมคือทั้งคู่ไม่ได้มีพรสวรรค์ที่ติดตัวมาเหมือนนักเตะดาวรุ่งคนอื่นๆเขาเป็นนักเตะธรรมดาที่มีความมุ่งมั่นไม่ยอมแพ้และฝึกฝนตัวเองให้เก่งขึ้นเสมอ พอได้ฟังแบบนี้แล้วมันก็ผุดให้เรานึกถึงตัวการ์ตูนอย่างไซตามะจาก One Punch Man และเดกุ อิซึกุ มิโดริยะจาก My Hero Academia ที่ทั้งคู่ไม่ได้มีพลังฮีโร่ตั้งแต่เกิด สิ่งสำคัญคือพวกเขารักที่จะเป็นอย่างที่อยากจะเป็น ไซตามะอยากเป็นฮีโร่ก็ฝึกฝนจนไม่มีผู้ใดทัดเทียม เดกุมีความมุ่งมั่นจนซื้อใจออลไมท์และได้รับส่งต่อพลัง One for All เพื่อผดุงคุณธรรม เช่นเดียวกันการฝึกซ้อมอย่างหนักช่วยให้เจมส์พิสูจน์ตัวเอง และได้รับสัญญานักเตะอาชีพจากเซาแธมป์ตันจนขึ้นสู่ชุดใหญ่เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ก่อนที่หลังจากนั้นเขาจะกลายเป็นแข้งคนสำคัญของนักบุญจนมาถึงฤดูกาลที่ สิบ ในวันนี้ ปัจจุบันเขาไม่เพียงแค่เป็นนักเตะที่เก่งแต่ฟรีคิก แต่เขายังเต็มไปด้วยวิสัยทัศน์ที่ดีเยี่ยมในการจ่ายบอลทำทางและการครอสที่แม่นยำ รวมถึงยังมีความเป็นผู้นำที่เต็มไปด้วยพลังงานบวกให้กับเพื่อนร่วมทีม อีกทั้งความขยันวิ่งไม่มีหมดยังสร้างประโยชน์ให้กับทีมของลาฟฮาเซนฮุตเทิลชนิดที่ขาดเขาไปทีมคงจะลำบาก ต้องบอกว่าเวลานี้ทีมไหนจะมาเจอนักบุญแดนใต้ ต้องระวังให้จงหนัก หากไม่อยากเสียประตู อย่าทำฟาวล์หน้ากรอบเขตโทษเป็นอันขาด เตือนแล้วนะ ก่อนจะจากกันไปหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax